สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเราจะเดินทางไป เอส Room นะคะ เป็นบ้านของ สามีนะคะ ซึ่งคุณพ่อกับคุณแม่อยู่ที่นั่นนะคะ เป็นการพบกันครั้งแรกนะคะของลูกสะใภ้นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะเดินทางด้วยกันนะคะ ประมาณแปดร้อยกว่ากิโลนะคะ หรือว่าประมาณสิบชั่วโมงนะคะ เราเดินทางโดยรถบัสหรือรถทัวร์นะคะ เป็นคนส่งของอังคารานะคะ หรือว่าหมอชิดอังคาราประมาณนั้น <laughs> วันนี้นะคะก็เลยจะมาแบบถ่ายเป็นวิดีโอนะคะ แบบว่าเหมือนเป็นการแบบบันทึกนะคะ เป็นความประทับใจอะไรประมาณนี้เนาะ แบบว่าเป็นการพบกันครั้งแรกนะคะ ของ แม่แล้วก็ลูกสะใภ้นะคะ <laughs> เดี๋ยววันนี้นะคะ เราไปเดินทางพร้อมๆกันนะคะ ไปกันค่ะ บ๊ายบาย
Bye bye.
ตอนนี้รถออกแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยว <laughs> เราไปเจอกันที่นู่นนะคะ ตอนนี้นะคะ ตีห้านะคะ ฝนขึ้นรถตั้งแต่เอ่อสองทุ่มครึ่งนะคะ ตีห้าแล้ว แต่ก็ยังไม่ถึง <laughs> ก็แวะเข้าห้องน้ำนะคะ จิบชาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดินทางต่อ How many time go
Özürüm.
อีกสามชั่วโมงค่ะทุกคน <laughs> อีกสามชั่วโมงนี่คือถึง เอส Room ยังไม่ถึงหมู่บ้านที่นางอยู่นะคะทุกคน คือแบบว่า สามสิบกิโลต่อไปอีกนะคะ แล้วก็แบบนอนไม่หลับเลยนะ เพราะว่า ทางมัน คืออ้อมเขาอ่ะ แบบ ยังไงแบบโค้งโค้งโค้งอ้อมเขาแล้วถนนก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ได้ยินเสียงไก่นะเพราะว่า ปั๊มเขาเลี้ยงไก่ <laughs> เลี้ยงไก่เลี้ยงกระต่ายแล้วก็เขาเรียกไก่อะไรอ่ะเออไก่งวงป่ะ <laughs> ฝนก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่นะคะ ตัวที่ขัน ตอกตีตอกตอก <laughs> อันเนี้ย เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกไก่อะไรอ่ะ ไก่หรือนกก็ไม่รู้นะ เฮ้ยมันเหมือนนกยูงนี่หว่า นี่มันนกยูงนี่ หรือเปล่า ตัวเดียว สองตัว นอนอยู่ แล้วก็ อันนี้ก็ไก่ ไก่ ค่ะ อ่ะ น้องต่ายเข้าบ้านไปแล้วค่ะ มีน้องเห็นน้องต่ายสองตัวนู่นๆวิ่งอยู่แวบๆข้างในนู่น <laughs> แล้วก็มีเจ้าถิ่นนะคะ นอนเฝ้าอยู่ โคแพคโคแพค โคแพคภาษาตุรกีเรียกว่าหมานะคะ โมงนะคะ ตอนนี้เราได้มาถึงจุดหมายแล้ว ยังยังไม่ถึงจุดหมายนะคะ